สวัสดีครับ พบกับ ไมอีโลซอฟต์ การพัฒนาระบบนับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ผิดปกติผ่านสมาร์ทโฟน โดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมชนิด Convolution ครับ เป็นงานวิจัยความร่วมมือระหว่างภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสาขาโลหิตวิทยา ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลครับ หลายท่านคงทราบดีนะครับในการตรวจ Complete Blood Count หรือ ซี บี ซี เนี่ยจะต้องมีขั้นตอนในการทั้งเจาะเลือด การทำ smear แล้วก็การนับโดยใช้เครื่อง automate หรือการส่องด้วยตาโดยใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ ทุกคนก็จะมีคำถามว่า เราจะสามารถประยุกต์ใช้ตัวระบบโครงข่ายประสาทเทียมมาช่วยในการนับเซลล์และส่งผลอย่างไรต่อการวินิจฉัยของคณะการแพทย์นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง pain point จากทางนายแพทย์ปิยฤทธิ์กันครับ
สำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้ทีมวิจัยของเราทำงานเรื่องนี้นะครับ เกิดจากการที่ตอนที่ผมไปโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็ได้ดูสไลด์นะครับ แล้วก็สงสัยว่าอันนี้อาจจะเป็นเซลล์ที่ผิดปกติณตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำได้เนี่ยคือการส่งคนไข้พร้อมสไลด์ไปที่ โรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งเขาก็ต้องผ่านหลายกระบวนการ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะส่งถามใครสักคนได้เลย เช่นหมอโรคเลือดได้เลย แต่แน่นอนครับในภาคปฏิบัตินั้นเป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าคุณหมอโรคเลือดเนี่ยมีน้อยมากนะแต่จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราหาใครสักคนที่มีความเก่งอาจจะน้อยกว่าหมอโรคเลือดนะแต่ว่ามีความแม่นยำที่ที่เป็นในระดับที่อาจจะสูงกว่าคุณหมอโดยทั่วไปนะก็คือการใช้ เอ ไอ มาช่วยในการคัดกรองเบื้องต้นนะถ้าเกิด เอ ไอ คัดกรองว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็น โรคเลือดก็จะได้สามารถที่จะส่งไปคุณหมอโรคเลือดและประหยัดเวลาได้อย่างมากนะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสที่จะรอดชีวิตมากขึ้น
สำหรับวิธีการใช้งานระบบ ไมอีโลซอฟต์ นะครับ ง่ายๆเพียง สี่ ขั้นตอนครับ ก็คือ หนึ่ง smear นะครับทำ smear เลือดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สอง นะครับ เลือกแผ่นสไลด์ของผู้ป่วยนะครับ ใส่ไปใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ ลักษณะนี้นะครับ สาม นะครับ snapshot โดยใช้สมาร์ทโฟนครับ สี่ send to server แล้วก็รอผล predict นะครับ โดยที่ระบบ ไมอีโลซอฟต์ จะทำการนับแล้วก็ตรวจจับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทั้งปกติและผิดปกติรายงานให้กับแพทย์ได้ดูผ่านทางสมาร์ทโฟนครับสำหรับวิธีการใช้งานระบบ ไมอีโลซอฟต์ ง่ายมากครับ หลังจากที่แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทำการถ่ายภาพโดยใช้สมาร์ทโฟนครับ ก็นำสมาร์ทโฟนหรือ iPad นะครับ เปิดเข้าไปที่เว็บ ไมอีโลซอฟต์ ครับ จากนั้นก็ ทำการอัปโหลดภาพนะครับ สามารถเลือกเป็นแบบ Single Image หรือ Multiple Image ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกภาพเซลล์ที่เรามีนะครับ จากนั้นเราก็เลือกโมเดลนะครับว่าจะใช้โมเดลตัวไหนนะครับ แล้วก็บอก inference size ขนาดภาพแล้วก็กด Let's Diagnosis ได้เลยครับ ก็ตัวระบบ ไมอีโลซอฟต์ จะทำการนับนะครับ ก็สำหรับ สอง ภาพนะครับ นับทั้งหมด สิบหก เซลล์ ใช้เวลาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม วินาทีนะครับ พบเซลล์ blast ทั้งหมด สิบหก เซลล์นะครับ ก็จะขึ้นเป็นเซลล์ subclass ต่างๆนะครับ ทั้งปกติและผิดปกตินะครับ รวมถึงเราสามารถดู prediction result นะครับ ว่าตำแหน่งเซลล์ที่ทำการตีกล่อง bounding box มีกี่ตำแหน่งบ้าง ก็มีเซลล์ประเภทไหนบ้างนะครับ ซึ่งค่อนข้างสะดวกและรวดเร็วนะครับ ช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยได้อย่างถูกต้องและแม่นยำครับ